สวัสดีครับ Channel Pond Review นะครับ วันนี้เราจะมารีวิว Ciga Design My Series เรือนนี้กันนะครับ นาฬิกา My Series เนี่ยจริงๆ ผมเคยรีวิวไปหลายเรือนแล้วนะครับ แต่เรือนนี้ก็มีความพิเศษตรงที่มันเป็นรุ่นไทเทเนียมนะครับ แล้วก็มันมาพร้อมกับสายสีแดงแบบนี้ด้วยนะครับ ซึ่งจริงๆ แล้วเนี่ยตอนที่เราซื้อ My Series นะเราก็จะมีออปชันให้เลือกนะครับว่าเราจะเอาสายสีอะไรนะครับ จะเป็นตัวเรือนแบบไหนนะครับ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวผมจะลองเอาสีเนี้ยมาให้ดูกันนะว่าของจริงเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ ซึ่งเรื่องสเปคเนี่ยอาจจะไม่ลง detail เยอะนะครับ เพราะว่ารีวิวมา 2-3 รอบแล้วนะครับ หลักๆเนี่ยจะมาพูดถึงตัวที่เป็นวัสดุซะมากกว่านะครับ คือไทเทเนียมของเรือนนี้เนี่ยมันเป็นไทเทเนียมที่เอาจริงๆนะครับ ต้องบอกเลยนะว่ามันไม่ได้รู้สึกว่ามันเบามากนะครับ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ย Ciga Design My Series เนี่ยมันถือว่ามีน้ำหนักแบบเบาอยู่แล้วนะ ดังนั้นเนี่ยพอมันเปลี่ยนวัสดุนะครับ เราจะรู้สึกว่ามันเบาขึ้นแค่นิดเดียวเท่านั้นน่ะ เพราะว่าน้ำหนักจริงๆอ่ะมันจะไปถ่วงจากพวกเครื่องด้านในนะครับ แล้วก็พวกสายยางซิลิโคนแบบนี้มากกว่านะครับ ที่แบบมันจะมีน้ำหนักกดลงไปนะครับ ซึ่งถ้าเกิดผมลองชั่งน้ำหนักให้ดูกันเลยนะครับ ว่ามันเท่าไหร่เนี่ย มันจะออกมาทั้งหมดเนี่ยก็ประมาณ 66 กรัมนะครับ จริงๆดูตามตัวเลขเนี่ยมันถือว่าเบานะ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆได้ลองมาจับนะครับ เพื่อนๆจะรู้สึกว่ามันมีน้ำหนักไปกองอยู่ตรงกลางอ่ะซะเยอะนะครับ ดังนั้นเนี่ยเวลาการใช้งานนะก็จะรู้สึกว่าน้ำหนักเนี่ยมันจะกดมาที่หลังข้อมือเป็นหลักเลยนะครับ และยิ่งตัวเรือนตัวเคสแบบนี้นะครับ สังเกตดูนะ ทรงเคสเนี่ยจะมีความแบบพิเศษมากๆนะครับ จะมีความลู่ลงมานะ เหมือนแบบเป็นจานเป็นถ้วยอ่ะทำให้พื้นผิวที่มันสัมผัสกับตัวข้อมือเราอ่ะมันก็จะมีแบบเล็ก ๆ แบบนี้นะครับ แล้วก็ตรงหน้าปัดเนี่ยมันก็จะบานออกนะครับ ซึ่งมันก็จะยิ่งทำให้เรารู้สึกว่า มันแบบมีน้ำหนักมารวมกัน แล้วก็กดที่ข้อมือเราอ่ะในจุดจุดหนึ่งอะไรแบบนี้นะครับ ดังนั้นก็ต้องบอกเลยว่าเป็นหนึ่งเรือนที่เวลาใส่เนี่ยจะรู้สึกแบบมีความพิเศษพิเศษหน่อยอ่ะไม่ได้รู้สึกว่าเหมือนนาฬิกาทั่วไปซะทีเดียวนะ ส่วนดีไซน์หน้าปัดด้านในเนี่ยให้ดูคร่าวๆแล้วกันนะครับ ก็จะมีดีไซน์ที่แบบเป็นโค้งออกมาเป็นแอ่งกระทะแบบนี้นะครับ อารมณ์เหมือนกระทะทำอาหารเลยนะครับ ขอบโค้งๆมาเลยนะ แล้วก็เปิดโชว์เครื่อง Signal ด้านในมาแบบนี้นะครับ เครื่องด้านในเนี่ยเขาก็โชว์มาแบบค่อนข้างจะเท่นะ คือจะมีการฉลุลายหน้าปัดเนี่ยเป็นร่องแล้วก็ดูแบบมี detail มีกิมมิคดีอ่ะ ซึ่งก็จะเห็นความทะลุปรุโปร่งได้ค่อนข้างจะสวยเลยนะครับ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยเปิดโชว์เครื่องมาอลังการเหมือนกันนะครับ ดูไปดูมาก็เก๋ดีนะครับ ถึงแม้ว่าเครื่องเนี่ยมันจะแบบไม่ใช่เครื่องเทพมากนะ แต่ภาพรวมเนี่ยก็มองได้เพลินๆเหมือนกันนะครับ ด้านล่างเนี่ยก็มีสเปคต่างๆบอกไว้นะครับ เป็นไทเทเนียมเคสนะ แล้วก็การกันน้ำเนี่ยทำได้ 3 ATM นะครับ ก็ถือว่าไม่ได้เยอะมากนะ เพราะว่าสังเกตดูนะครับว่าตัวเคสเนี่ยจะเป็นการขันน็อตลงไปนะครับ ซึ่งการประกอบเคสแบบนี้มันก็จะแบบไม่ได้แน่นหนามากอยู่แล้วอะที่จะเอาไปแบบเจอน้ำแรงดันสูงได้นะครับ ส่วนขนาด case size ของเรือนนี้เนี่ยวัดออกมานะครับอยู่ที่ประมาณ 45 มิลนะครับ ความหนาเนี่ยอยู่ที่ 11.6 มิล ส่วนสายที่เขาให้มานะครับ เส้นนี้ก็เป็นสายสีแดงนะ ซึ่งถือว่าเข้ากับตัวเรือนแบบสุดๆเลยนะครับ เพราะว่ามันมีเข็มสีแดงเนี่ยมา match กับตัวสายด้วยนะครับ หน้าตาก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ แต่ว่ามันจะเป็นสายรุ่นเก่าอยู่นะ สายรุ่นเก่าเนี่ยสไตล์มันจะแบบเป็นเม็ดๆจุ่มๆแบบนี้ คือสายของ Ciga Design รุ่นใหม่ๆเนี่ยเขาจะมาเป็นแบบอย่างเงี้ยแล้วนะครับ เป็น texture ออกแนวแบบลูกบาศก์แบบนี้แล้วนะครับ มันก็จะดู modern ขึ้นนะ สายแบบเก่าเนี่ยก็จะแบบมีความแปลกๆหน่อยนะ เวลาใส่เนี่ยมันจะแบบมีตุ่มๆมาเกาะข้อมือเรานิดนึงนะครับ ส่วนเม็ดมะยมเนี่ยเป็นเม็ดมะยมที่ใช้งานได้ไม่ได้ง่ายเท่าไหร่นะ ต้องบอกเลยว่าเวลาจะหมุนขึ้นลานเนี่ยคือต้องจิกแรงเอาเรื่องอะนะครับ แล้วก็อย่างเงี้ยเป็นรอยเลยนะครับนิ้วเราอะซึ่งการตั้งค่าเนี่ยก็ต้องเอาเล็บจิกขึ้นมาแบบแรงเหมือนกันนะครับ ค่อนข้างจะแน่นเลยนะครับ แล้วก็หมุนเนี่ยเพื่อตั้งเวลาแบบนี้ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวเครื่อง automatic ทั่วไปนะครับอ่ะลองขึ้นข้อกันเลยดีกว่า อยู่บนข้อมือก็ออกมาแบบนี้นะครับ ก็จะสังเกตเห็นว่าถ้าเกิดคนข้อมือเล็กนะครับ นาฬิกามันจะใหญ่เด่นมากนะ คือจะดูแบบเต็มข้อมือเลย แล้วก็จะแบบมองแทบไม่เห็นสายเลยนะครับ แต่อันเนี้ยสายมันเป็นสีแดงนะ มันก็เลยยังเห็นความเด่นของสายอยู่บ้างนะครับ แต่ถ้าเกิดเราเลือกใช้สายสีอื่นอย่างเงี้ย มันจะแบบดูเป็นโอ้โหเข็มขัดไอ้มดแดงเลยนะครับ ดูใหญ่โตมากๆนะ ซึ่งถ้าเกิดคนที่ข้อมือเล็กกว่าผมเนี่ยจริงๆก็ยังใส่ได้นะครับ เพราะว่าสายเนี่ยรูมันยังเหลืออีกประมาณนิ้วหนึ่งเลยนะครับ เอาเป็นว่าคนข้อมือ 4.5 นิ้วเนี่ยใส่ได้แน่นอนนะครับ แต่ว่าจะมองไม่เห็นสายเลยนะ จะเห็นแต่นาฬิกาเพียวๆเลย ซึ่งคนที่ข้อมือใหญ่เนี่ยก็ใส่ได้สบายเหมือนกันนะครับ เพราะว่าดูจากสายแล้วเนี่ยเหลืออีกประมาณสักเกือบ3 นิ้วเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยคนข้อมือประมาณสัก 8 นิ้ว 9 นิ้วอ่ะผมว่ายังใส่ได้เลยนะ คือแบบข้อมือใหญ่แค่ไหนผมว่าไม่น่ามีปัญหานะครับ แล้วก็สีสันเนี่ยถือว่าโอเคเลยนะครับ อยู่กับสายแดงก็ไปด้วยกันได้ดีกับตัวเรือนอยู่แล้วนะครับ คือไทเทเนียมของเรือนนี้มันเป็นไทเทเนียมที่สีอ่ะมันดูแบบไม่ได้ตุ่นมากด้วยอ่ะ มันก็ยังดูเป็น stainless steel อยู่นะครับ มีความสว่าง มีความใสอยู่อ่ะ ไม่ได้แบบดูมืดมากนะ ดังนั้นเนี่ยการใส่ใช้งานก็เลยแบบไม่ได้รู้สึกว่ามันมีความ drop ๆอะไรเท่าไหร่นะครับ ก็สวยงามดี ซึ่งเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนเป็นสายที่เขาแถมมาให้ด้วยนะครับ คือเวลาเราซื้อรุ่นนี้นะ มันก็จะมาพร้อมกับสาย 2 เส้นนะครับ เส้นแรกเนี่ยก็คือสีแดงแบบนี้นะครับ ซึ่งจริงๆตอนที่เราจะซื้อเนี่ยมันจะมี option ให้เลือกเส้นหลักด้วยว่าจะเอาสีอะไรนะครับ แต่อีกเส้นหนึ่งที่แถมมาเนี่ยก็เป็นสายหนังสีดำแบบนี้นะครับ คุณภาพก็ดีตามมาตรฐานเลยนะ ถือว่าใช้ได้เลย นี่อยู่กับสายหนังสีดำนะครับ ก็โอเคเลยนะครับ ดูแบบ casual ชิลๆมากขึ้นนะ แต่สายหนังสีดำเนี่ยรูจะเหลือไม่เยอะมากนะครับ สายยางเมื่อกี้รูจะเหลือเยอะกว่านะครับ เหลือ 4-5 รูเลย แต่อันเนี้ยเหลือแค่รูเดียว ดังนั้นคนที่ข้อมือเล็กกว่าผมเนี่ยใส่สายอันนี้ก็อาจจะแบบเสี่ยงๆนิดนึงนะครับ อยู่บนข้อกับสายหนังสีดำก็ประมาณนี้เลย อันเนี้ยดูเรียบร้อยขึ้นมากๆเลยอะแล้วก็จริงๆจะใส่แบบเป็นนาฬิกาทำงานใส่ไปแบบชิลๆอ่ะก็ได้เหมือนกันนะครับ สายมันดูแบบเรียบมากขึ้นเยอะเลยนะครับ แล้วก็มันช่วยคานความยุ่งเหยิงของตัวหน้าปัดได้ดีเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะดูแบบหลบๆขึ้นมานิดนึงนะอ่ะเดี๋ยวผมจะลองเอาสายสีส้มเนี่ยมาเปลี่ยนให้ดูด้วยนะ คืออยากให้เห็นนะว่าเวลามันอยู่กับสายรุ่นใหม่อ่ะมันจะเป็นยังไงนะครับ ซึ่งสายสีส้มเนี่ยสามารถซื้อแยกได้นะครับ lug size ก็ 22 มิลนะครับ นี่นะครับออกมาประมาณนี้เลย โอ้โหนะครับ ผมว่าก็ดูจี๊ดจ๊าดขึ้นมาดีมากเลยนะครับ สีอาจจะกระโดดจากตัวหน้าปัดไปหน่อยนะครับ แต่ผมว่าถ้าเกิดใครต้องการความเด่นๆอ่ะ อันเนี้ย ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ ออกมาดูเท่สุดๆ การใส่ก็ใส่สบายมากกว่าสายสีแดงด้วยนะครับ มันจะไม่มีความรู้สึกเป็นตุ่มๆมาเกาะข้อมือเราแล้วนะครับ อย่างเงี้ยอยู่บนข้อก็เท่เลยนะ มันก็จะมีการเล่น detail นะครับ เป็นวงกลมเป็นสี่เหลี่ยมเนี่ย ก็ตัดกันไปแบบนี้นะครับ ใครที่สนใจก็ลองไปดูกันได้นะครับ ลองเลือกซื้อสายมาเปลี่ยนเนี่ย ผมว่าก็สนุกดีนะ หน้าตาแบบนี้ก็เปลี่ยนสายได้ไม่ยากเลย ซึ่งยังไงเดี๋ยวผมก็จะแปะลิงก์สำหรับซื้อเรือนเนี่ยไว้ใต้คลิปด้วยนะครับ ใครที่สนใจก็ลองกดตามลิงก์เนี่ยไปซื้อกันได้เลยนะครับ สำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ